บ้านสวนจอมยุทธมาจะมาซื้อพันธุ์ปลาไปปล่อยที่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 สวนนะครับวันนี้ อันนี้ร้านปลา ร้านอะไรนะลุง
นะครับนี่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 
ชื่อร้าน
ครับ
พนารัตน์ กูกระโทกนี้นะครับพนารัตน์ฟาร์ม อยู่ตรงห้วยจระเข้มากนะครับ ศูนย์วิจัยพัฒนาสัตว์น้ำ
เป็นต้น
ห้วยจระเข้มากอันนี้ปลา ปลาตะเพียนตัวละบาท ปลาตะเพียนตัวละบาท
บอกชื่อบ้านด้วยนะนี่
นี่ปลาตะเพียนตัวละบาท
บอกชื่อบ้านด้วยนะ
ฮะ
บ้านพึ่งต้นนั่นนั่น
บ้านพึ่งต้นนี่บ้านพึ่งต้น
อยู่ข้างบนนั่น
ก็มีพันปลาเยอะแยะขายนะครับอืม
นี่ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ปลาหมอ
ปลานิลครับ
ปลานิลปลานิล วันนี้เรามาซื้อ
กำลังนับพอดี
ซื้อปลาตะเพียนตัวละบาท นี่นี่ปลาตะเพียน
อันนี้
แล้วก็มี ปลาทับมีปลาทับทิมปลาทับทิมก็ตัวละบาทห้าสิบนี่ครับตัวละบาทห้าสิบ แล้วก็มี
ช่วยไทยยายยายรับปลาด้วย
ปลา
อันนี้ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกรัสเซีย ปลาดุกรัสเซียก็มี
ยายเอ้ย
ตัวบาทห้าสิบ
จะไปไทยลงทุน ลาปลา
อันนี้ อันนี้ปลาสวายครับตัวละบาทห้าสิบ บาทห้าสิบ อันนี้ปลาหมอตัวละบาทนะครับไม่ได้แปลงเพศแต่ถ้าเป็นปลาหมอแปลงเพศตัวละบาทห้าสิบ
เรียบไปเรียบเลย
เราจะมาซื้อปลา ปลาทับทิมปลานิล ปลาตะเพียนปลาใน แล้วก็ปลาสวายด้วยปลา
ไปเรียบนะไป ตาม
เดี๋ยวเราพอถึงไปซื้อไปถึงศาลแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าปล่อยยังไงนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน บ้านสวนจอมยุทธแล้วครับ นี่เป็นปลาที่เราซื้อมาได้นะครับ ประมาณ ประมาณพันแปดร้อยตัว อ่าราคาก็ประมาณสองพันบาท สองพันบาทพอดีได้มันพันแปดร้อยตัว มี ปลานิล อืม ปลานิล ห้าร้อยตัว ปลาตะเพียนแปดร้อยตัว ปลาใน ร้อยตัวปลาทับทิมสองร้อยห้าสิบตัว แล้วก็มีปลาสวายด้วยครับร้อยกว่าตัว นะครับปลาทับทิมปลาใน อืมเนี่ยวันนี้เราเราจะเอาไปปล่อยกัน ปล่อยที่สระ ปล่อยที่สระนี่เลย สระข้างบ้านนะครับเป็นสระ สระใหญ่เราจะปล่อยสระใหญ่ก่อน อ่าฝนมาฝนมา
หนักไหมลูก หนักไหมครับ
หนัก
อ้าวสู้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 ใกล้ถึงแล้ว จอมยุทธช่วยพ่อแม่ทำงานด้วยนะเนี่ย อ่ะ เอาปลาไปแช่น้ำมันปรับสภาพก่อนไปแล้ว อ่ะส่งให้พ่ออีก
เร็วๆมันปวดหัวมันจะตายหมดแล้วนะมันร้อนเร็ว
เร็วแล้วไอ้ไอ้หมีเนี่ย
ไอ้หมีอย่าไปขวางทางหมีหมีหมีหลีก อ่ะ ยื่น
เอ้า
ปล่อยเอา
เก่ง เก่งมากลูก อืมให้มันปรับสภาพ
มันจะได้น้ำทั้งหมดเหรอ
ใช่มันจะได้ไม่ช็อกน้ำเวลาเราเทลงไปในน้ำ
ก็ เรามาแช่น้ำไว้สักพักแล้ว เดี๋ยวเราจะจะปล่อยทีละถุง อืม ปล่อยลงน้ำทีละถุง
ไอเสือข้าหมดแหละลงมาเนี่ย อืม
ไม่ตาย นี่ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยลงไป
ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ ปลาตะเพียน
ออกไปยัง โอ้มีปลาอื่นมาต้อนรับเต็มเลย
ปลาซิว หมดยัง
อะไรนะ
เก็บไว้ถือเก็บไว้
นี่ปลาอะไร
อันนี้ปลา
ปลาตะละกุด ปลาตะละไม่
ปลาทับทิมครับปลาทับทิม
จริงมองเป็น
ถึงปลาทับทิมปลาทับทิม
ส้ม
เลย เอาไว้ยิงจอมยุทธหน่อย
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลา
ปลาสวาย
อันนี้ปลาตะเพียนโอ้ย มีปลาตัวอะไรติดมาด้วยวะเนี่ย ปลาชนิดอื่นก็มีติดมาด้วยนะ
ไปไหม
เพียน
มีปลาตัวมีปลาตัวอื่นๆมาต้อนรับไหมน่ะ เป็นปลาน้ำจืดหรือเปล่านั่นน่ะนั่นน่ะ
อ่ะ
ปลาน้ำจืด
เพียน
อันนี้เป็นปลาน้ำจืดหรือ
ทั้งหมด
อันนี้ปลาตะเพียนโอ้ยตัวนี้ปลานิลครับปลานิล
อันนี้อะไร
ปลานิ
โอ้ปลานิลตัวใหญ่แล้วเนาะ
ล
อืม
ปลานิลแปลงเพศนะตัวเนี้ยตัวละหนึ่งบาทห้า ตัวละหนึ่งบาท ห้าสิบตังค์
อืม
โตไว นะครับ ไม่ออกไว้ดีๆสิ อันนี้ก็เป็นปลา
ปลาอะไรนะ
ตะเพียนครับ
ลองดู
ปลาถวาย
ตะเพียนนี่ปลาตะเพียน
กี่ตัวเนี่ยปลาตะเพียน
ถุงละสองร้อยตัว สามถุง
เป็นปลากินพืชทั้งหมดใช่ไหมจอมยุทธ
ได้ ตะเพียนเสร็จแล้ว
นี่ปลาอะไรครับ
ปลาตดด
ปลาสวาย
อันนี้เป็นปลาสวายนะครับปลาสวาย ปลาสวาย
ปล่อยเลยมีปลาอื่นๆมาต้อนรับเต็มตรงไหน
นู่นในข้างหน้านะ
มันว่ายไปตรงนั้นเหรอ
โอ้ไปแล้วปลาสวาย
อืม นี่ปลาอะไรนะ
อันนี้ปลานิลครับปลานิล
กี่ตัวเนี่ยตัวนี้
ถุงละสองร้อยตัว สองร้อยห้าสิบตัว ไปแล้วปลานิล
ติดติดถุงอยู่นะ
ตัวนั้นติดถุงอยู่
ปลานิล
ปลานิล
เอ
โอ้บอก
ไปเลย
อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปลานิล อันตัวนี้เป็นปลาอะไร
ปลาทอง
<laughs> ปลาทองไม่ได้เลี้ยงลูก
โอ้ไอ้นี่เป็นปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนตัวขา
ตะเพียนโอ้นี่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 
วๆ ไปแล้วไปแล้ว
เออ
ไปแล้ว
ปลานิล
อันนี้ปลาอะไรนะ
อันนี้เป็นปลาทับทิมครับทับทิม
ปลาทับทิม
เป็นสีสีสีส้มสีอะไรอย่างเนี้ย เอาไว้ดูเล่นบ้างให้มันเป็นสีสีไว้ดูเล่นนะครับ เหมือนปลาคาร์ฟ สีสันเหมือนปลาคาร์ฟ เอาได้เอาไว้ดูเล่น
อ๋ออันนี้ถุงสุดท้ายแล้วจะยืดหลบหลบมาหน่อยลูกหลบมาหน่อยเดี๋ยว
สวยงาม
เดี๋ยวปลามันตกใจ ว่าจะอยู่ในน้ำนะ
เย็นเหรอ
แค่เย็นมากกว่าลูกปลาอื่นๆมาต้อนรับตรงนี้เต็มเลยเนาะ
อืม
เรากำลังแกะถุงอะ
แกะได้ไหม ปลาร้อนใน ไปแล้ว
เฮ้ย มีปลาครับดินมาด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มีหรอกมั้ง
อืม
แหมภารกิจบ้านสวนจอมยุทธวันนี้หมด แล้วเสร็จสิ้นภารกิจ
เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วครับ เราปล่อยปลาไป
ทั้งหมดกี่ตัวนะ
ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวครับ หนึ่งพันแปดร้อย ตัว เป็นเงิน สองพัน บาท ที่เราซื้อมานะครับ
เดี๋ยวอีกกี่เดือนนะถึงจะได้ผลผลิต
ประมาณสักห้าหกเดือนครับ
เดี๋ยวห้าหกเดือน
เมษานี่เมษานี่เราสงกรานต์นี่เราได้กินแล้วครับ
เราจะมาดูนะ
น่าจะได้กินแล้ว
อาจอมยุทธขึ้นมาลูกเดี๋ยวตกน้ำลงไปนะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ